สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกับผมครับเสือและก็รายการเสือโชว์รวยนะฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่กับเกมบาคาร่านะครับซึ่งก็ไม่ใช่บาคาร่าแบบทั่วไปห้องทั่วไปนะมัน เกมนี้มันอยู่ในค่ายสล็อตนะครับจาก PG Soft นะฮะก็ที่แรกอะผมจะเข้าไปเล่นทางด้านของพวกสล็อตธรรมดานี่แหละแต่ผมเลื่อนดูเอ้ย เกมนี้ผมยังไม่เคยรีวิวว่ะแล้วก็ มันเป็นเกมแบบรูปแบบบาคาร่าด้วยในค่ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง เล่นให้ดูก่อนนะครับวันนี้ก็พกทุนมา 5,000 ปกตินี่แหละตามที่ผมเคยเล่นสล็อตนะครับไปชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
Welcome to Baccarat Deluxe.
อ๋อ เขาจะ ให้เราเลือก bet ใช่ไหมขั้นต่ำ1ขั้นสูง100นะครับอันที่2ก็ขั้นต่ำ20สูงสุดคือ 2,000 นะอันที่3ขั้นต่ำ500นะฮะ สูงสุดคือ 50,000 นะโอ้โห แสดงว่าถ้าผมเข้าห้องนี้นะ คือขั้นต่ำเนี่ยผมได้ลง500แน่ๆแหละ <laughs> แต่ว่าสูงเนี่ยแบบมันเหมาะกับผมไหมสำหรับผมแบบ เล่นน้อยๆ แต่อัดหนักๆนะฮะเป็นบางไม้ แต่รู้สึกว่าอันนี้เขาให้เลือกห้องใช่ไหมโอเคเอาห้องแรกแล้วกัน ทุน 5,000 นะโอเคไปสับให้เลย จริงๆถ้าใครไม่อยาก ดู
Burn card.
ก็กดข้าม skip ไปได้นะ Number of free hand ใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดนะฮะ อารมณ์แนวแบบ ขอดูไม้ก่อนใช่ไหมขอดูไม้ไปก่อนใช่ไหมดูไป20ไม้แล้วกัน กดข้ามไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา
Card to player. Card to banker. Player 7, banker 1, player wins.
ไม้แรก player ได้ครับ
Card to player. Card to banker. Player 4, banker 4, tie.
ไม้นี้เสมอ
Betting time.
โอ้โห มาแนวนี้เลยเหรอ ทีนี้มาดูกันนะครับประวัติการเล่นจากด้านบนนะฮะ ป๊าบป๊าบโอเคมี3รูปแบบให้ดูนะฮะ มาดูทางหมาเก๊านะฮะหมาเก๊าว่าไง หมาเก๊าไม่ชัวร์นะฮะหมาเก๊าไม่ชัวร์นะไม้นี้ ถ้าหมาเก๊าไม่ชัวร์ผมก็ไม่ชัวร์ว่ะ
Place your bets, please.
แต่ผมอยากลง banker นะ ผมอยากลง banker โอเคงั้นผมขอลง banker ขั้นต่ำ500ก่อนนะฮะ แต่ไม้หน้านี่ผมว่ามันน่าจะมาทาง banker อีกนะ
Banker peeks card.
ขอดูก่อนนะยังไม่รู้อะไรมากโอเค6 7 7แต้มสูงอยู่
Player 6, banker 7, banker wins.
โอเคมันไม่กล้าขีดมาแล้วแหละเพราะผมก็ค่อนข้างสูงอยู่โอเคมา
Well done. Place your bets, please.
ไม้ต่อไปนะฮะมาดูทางด้านของไพ่มาเก๊านะฮะไพ่มาเก๊าเขาบอกไปในทาง มันบอก player วะมันบอก player นะฮะมาเก๊าบอก player นะครับว่าทางของโดนัทนะฮะไอ้ตรงวงกลมอ่ะแล้วก็มันบอก player นะครับแต่ว่าทางด้านของประวัตินะฮะประวัติตัวทางมี player มี banker มันบอกมาทางของ banker
Good luck.
นะมันมาทาง Golden Line นะฮะคือข้อเสียของเกมนี้คือมันปล่อยไม้ไม่ได้ไงถ้าจะปล่อยก็คือต้องลงขั้นต่ำแต่ผมเชื่อ Golden Line ว่ะนะ Golden Line ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังว่ะไปเอา 5,000 ไปเลยผมเชื่อ Golden Line นะไป
Banker peeks card.
ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายขอไม่ก้าวก็ผีเข้านะฮะเรียบร้อยโอ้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 
Player 0, banker, natural, 9. Banker wins.
โอ้โหสุดติ่งโอ้โห10,000เรียบร้อยนะฮะอ่ะ
Well done. Place your bets, please.
ยังไงต่อทีนี้อ่ะยังไงวันนี้ได้แล้ว 5,000 ยังไงคือยังไงต่อยังไงต่อก็สมควรพอนะเฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอแล้วข้อดีของมันคือมันมีเวลาได้คิดได้ทบทวนไงซึ่งเมื่อกี้เนี่ยถ้าหากเป็นแบบรูปแบบของทางด้านของพวกค่ายต่างๆพวกเซ็กซี่เอยพวก SE SA หรือว่าพวกดีมเกมพวกอะไรก็ตามแต่นะครับของบาคาร่าเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดให้ในการของลงไม้แต่รู้สึกว่า ในนี้
Good luck.
ไม่มีเวลาจำกัดนะคือแม่งสามารถคิดได้เลยอ่ะคิดวิเคราะห์ได้เลยไม้นี้จะลงไม่ลงแค่มันข้ามไม้ไม่ได้มันก็ต้องลงขั้นต่ำใช่ไหมถ้าหากสมมติว่าเราไม่มั่นใจเราก็ลงขั้นต่ำไว้นะฮะก็เลือกห้องที่มันขั้นต่ำน้อยๆนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ยังไงล่ะทีนี้จะรีวิวต่อยังไงอ่ะผมได้กำไรแล้วอ่ะมันก็เหมือนบาคาร่าทั่วๆไปเลยนะฮะข้อดีของมันก็ดังที่พูดกันมานะครับมันได้คิดวิเคราะห์ว่ะโอ้โหมาดีทางด้านของ
Betting time.
หมาเก๊านะฮะหมาเก๊าไม่ชัวร์นะฮะโอเคนะฮะขอลงอีกสักไม้ก็กันนะฮะขอลงสักไม้เดี๋ยวมันจะไม้ขั้นต่ำก็500ด้วยผมก็ดันเข้ามาห้องสูงนะฮะเอาผมขอลงไปที่ ไปที่ ผมไม่ชัวร์ว่ะถ้าเป็นบาคาร่าปกติผมข้ามนะไม้แบบเนี้ยอ่ะผมลงไปที่ banker แล้วกัน500นะฮะ
Banker peeks card.
ผมได้4นะ
Card to player. Player 1, banker 4, banker wins.
โอ้โหนี่มันวันของผมเลยนะเนี่ย
Well done.
โอ เค
Betting time.
โอเค ที่จริงผมอยากลงอีกไม้หนึ่งว่ะ แต่ลงหนักเลยนะไม้หนึ่งคือไม้ golden line ที่ผมเคยได้เมื่อกี้คือมันมา banker ยาวทั้งหมดเลยนะ อือฮึ ทีนี้มาดูมาเก๊ามาเก๊าว่าไงมาเก๊าก็ยังไม่ชัวร์นะฮะมาเก๊ายังไม่ชัวร์นะ แต่ผมคิดว่าไม้นี้มันน่าจะตัดแล้วแหละถ้าไม่ตัดก็ banker อีกไม้หนึ่งก็น่าจะตัดแล้วไม่เกินนี้ นะ ยังไงดีวะ ยังไงดีวะ
Place your bets, please.
ผมจะลง banker ต่อดีไหมหรือว่าผมจะตัดไป player เลยเพราะไม้นี้ผมไม่ชัวร์นะมันก็ข้ามไม่ได้ด้วยสิโอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นตัดละกันเอาเป็นตัดนะ เป็นตัดละกันเป็นตัดไป player เลย
Player peeks card.
9 3
Card to player, card to banker.
วัดกัน ไพ่สุดท้ายว่ะ โอ้โห โอ้โหผีว่ะ คือโอ้โหต่ำมากเลยอ่ะ เอ้า
Player 3, banker 2, player wins.
เอ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Good job.
<laughs> สุดๆนะสุดๆนะ
Good luck.
อ่ะ มาดูมาเก๊ากันนะฮะมาดูมาเก๊ากัน มาเก๊าบอกไพ่นี้ banker นะฮะมาเก๊าบอกไพ่นี้ banker นะฮะ เพราะว่าอะไรนะเห็นไหมเห็นไอ้ตัวกลมไหมมันกลมเป็นแบบโดนัทน่ะ กลมกลมแล้วก็มีตัวทึบนะฮะแล้วก็มีไม้ขีดน่ะมันมาทาง banker นะฮะโอเคอ่ะ banker เบาๆไปนะครับเพราะว่าผมจะลง ถ้านับไม้นะผมจะลง ไม้ที่
Betting time.
4ผมจะลงไม้ที่4ที่เป็นไม้ที่หนักเลยนะโอเคงั้นไม้นี้ผมจะไปทาง banker โอเค banker ปั๊บ500เบาๆ
Player peeks card.
8ขอไม่ผีก็ตัว A เข้ามาโอ้เรียบร้อยป๊อก8
Player natural 8, banker 6.
เรียบร้อยครับ
Player wins.
เรียบร้อยครับ ผ
Good job.
ม ยังไงต่อทีนี้
Betting time.
เฮ้ยมันง่ายว่ะมันมีเวลาได้วิเคราะห์ด้วยข้อดีคือมันมีเวลาได้วิเคราะห์ไง ข้อเสียคือมันข้ามไม้ไม่ได้นะครับถ้าคุณได้เข้า rate ไม้แบบผมอ่ะคือขั้นต่ำ500อ่ะ มาเก๊าไม่ชัวร์ครับไม้นี้รอบนี้มาเก๊าไม่ชัวร์นะ แต่ดูจากสถิติแล้วนะครับดูจากสถิติที่มันมาแล้วด้านบนเนี่ยมันมาไม่เกิน player มาไม่เกิน2ไม้ player มาไม่เกิน2ไม้แล้วตัดเข้า banker เลย
Place your bets, please.
player มาไม่เกิน2ไม้แล้วตัดเข้า banker เลยก็มีโอกาสที่จะตัดประมาณ 70-80% แล้วมีโอกาสยาวอีกไม้หนึ่ง เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ตัดด้วยกันเปอร์เซ็นต์ที่มันตัดนะ มีโอกาส ตัด
Banker peeks card.
มีโอกาสตัดนะแต่ผมไม่ชัวร์นะไม้นี้โอเคผมได้6ปั๊บเขาได้ 7 ไม่เป็นไร
Player 7, banker 6, player wins.
โอเคเขาตัดละ ไม่น่าจะเกินนี้เขาน่าจะตัดละ
Place your bets, please.
น่าจะตัดแล้ว ใช่ปะวะไหนขอดูมาเก๊า มาเก๊าว่าไงมาเก๊าก็ไม่ชัวร์นะครับ ปกติไม่น่าจะมาสูงขนาดนี้ เพราะจากสถิติของเขาแล้วเนี่ย โอเคผมไป banker แล้วกันนะผมไป banker โอเคเดี๋ยวผมจะลงหนักไม้หน้านะ
Banker peeks card.
สูงอยู่7แต้มมา
Player 6, banker 7, banker wins.
โอเคได้
Good job.
จริงๆอ่ะเอาจริงนะ เอา จริงๆ
Betting time.
เอาจริงๆจากใจนะตอนนี้ ถ้าผมเป็นผู้เล่นแบบปกตินะผมจะพอนะ พอแล้วนะพอแล้วจบนะฮะ แต่ว่าด้วยความ คือตอนนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าผมจะลงดีไหมนะฮะได้กำไรตอนนี้ผมได้กำไรมา 7,000 แล้วนะ 7,000 แล้วแต่ว่าไม้ต่อไปเนี่ยคือมันชัวร์เลยนะแต่ผมขอดูทางด้านของมาเก๊ามาเก๊าว่าไง มาเก๊าไม่ชัวร์นะฮะ มาเก๊าก็ไม่ชัวร์นะว่าจะมาใน ทิศทางไหน
Place your bets, please.
ปึ๊บ ปึ๊บมาเก๊าไม่ชัวร์แต่ผมชัวร์ว่ะ ผมชัวร์ ผมชัวร์เลยอ่ะ10,000ใช่ไหม 5,000ผมชัวร์เลยอ่ะ ไป
Banker peeks card.
โหไม้ละหมื่น ไม้ละหมื่นนะเนี่ยไม่เคยลงหนักขนาดนี้เลยโอ้โห เพราะว่าจากการเล่นบาคาร่าของผมไม่ได้พกมาเยอะไงผมพกทีละ300 500วันนี้ผมกะมาเล่นสล็อตไงผมก็เลยพกมา 5,000 เลยมันก็เลยปั้นไปค่อนข้างที่สูงได้เร็ว อะไรวะอุ้ย3อุ้ย3อุ้ย3อุ้ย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 3ว่ะขอ5นะขอ5ขอ5ขอ5ผมป๊อก 8 เรียบร้อย
Player 5, banker, natural, 8.
โอ้โห
Banker wins. Well done.
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
Good luck.
พอแล้วนะจ๊ะพอแล้วนะจ๊ะ โอเคนะครับอ่ะ ก็ขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้นะครับพกมาที่ 5,000 บาทนะฮะได้ทั้งหมดไป 22,042 บาทนะฮะก็ น่าจะประมาณ เกือบประมาณ10,000กว่าบาทแหละวันนี้โอ้โห12 นาทีอ่ะหาเงินได้โอ้โหมันเยอะจริงๆนะโอเคนะฮะ
Place your bets, please.
ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นนะฮะก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับสำหรับทางด้านของบาคาร่าวีลักใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดขอถ้าอ่านผิดขออภัยนะถ้าอ่านไม่ผิดก็ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ที่ค่าย PG Soft หรือว่า PG Slot นะครับก็ถ้าใครอยากมาเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะจ๊ะ ส่วนการดูไพ่ของผมก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็ไม่ถือกับว่ามีทริคอะไรเยอะแยะนะฮะก็พอจะวิเคราะห์มองออกบ้างหรือไม่ชัวร์บ้าง <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะใครที่สนอกสนใจเข้ามาเล่นเดี๋ยวผม ทิ้
Betting time.
งลิงก์เข้าไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่อยากเข้าไปเล่นก็เข้าไปเล่นได้นะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับวันนี้จบการรีวิวเกมเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวเกมตัวไหนนะครับหรือจะมารีวิวเกมตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหได้แล้วอยากได้อีกว่ะมันเล่นง่ายนะฮะก็ไม่ง่ายหรอกก็คล้ายๆกันกับบาคาร่าแบบปกตินะฮะแต่ว่า ก็ค่อนข้างมีเวลาให้วิเคราะห์ค่อนข้างสูงเลยนะถ้าสมมติว่าผมเล่นตอนนี้นะครับผมก็ยังวิเคราะห์ไม้นี้อยู่นะครับว่าผมจะเล่นอะไรประมาณนี้ ข้อดีของมันนะประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้พบกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
Good luck.